แหลก โอเค ชึบ ยูมี monster ไหมฮะ มีแต่วัวเนาะ ตรงนั้นเป็นเขตหิมะนี่นะ เนี่ย ถือว่าสำรวจพื้นที่ด้วยนะฮะ ได้2เด้งไง ได้2เด้ง ตรงนั้นมี creeper skeleton เฮ้ย ไม่มี creeper skeleton นี่หว่า ว้าปัง ตาย แมงมุม แมงมุม เฮ้ย เอ้ย อือ โอเค แถวนี้วัวเยอะมากเลยนะฮะ บ่องตรงนะ บ่องตรง creeper อุ้ย เสียงหลงเลย หลงเลยอ่ะ หลงเลย Creeper this day is die dead ปุ่ม โม You nice where are you my monster I kill you will kill you ตุ๋ยเหรอตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย ตื่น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  อู้ อือมีแครอทแล้ว ห้ามตายเด็ดขาดนะฮะ แครอทมีแล้วนะฮะ เฮ้ย อือ อือ เฮ ฮาเลลูยา ฮาเล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยละ snow block มัน bug อะ เดินชนไม่ผ่านด้วยนะฮะ ถือว่า สุดยอดมากเลยทีเดียวนะฮะ มากเลยทีเดียวนะตัวเธอ แถวบ้านของเรานั้นมีอะไร มีอะไร มีอะไรไปกิน MK เออ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย ฝูงแมงมุม ตาแอะ ไม่ แล้วบ้านตรูอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ ทำอย่างนี้ไว้ดีกว่า เอ้ย ไม่ได้ดิ ทำอย่างนี้ไว้ รู้สึกว่า อู้ ไปดีกว่านะฮะ ไปเก็บของกัน ตรงนั้นมีแครอทด้วย หายนี่แย่นะฮะ หายนี่ดวงซวยมากอะ อยู่นั่น โอ้โห จะสู้ได้ไหมเนี่ย จาก โอ้โห แหลกเลย เฮ้ย อย่าเพิ่งมาปาร์ตี้ ขอวิ่งก่อน กระดูก วิ่งครับวิ่ง เอวิ่งดิเอวิ่ง เอวิ่ง เอวิ่ง อุ้ย ฟิว แผะปุ่ง ขอเอาของไปเก็บก่อนนะฮะ ยิงแครอทนี่ไม่ได้เลยอะ I'm freedom Come on baby ผมพร้อมที่จะลุยแล้ว Status 5 บวก 5 Attack เลย เฮ้ย เฮ้ย แอะเฮ้ย เฮ้ย ตื่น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  โอ้โห ยังโหดอะ มอนเตอร์โจมตีเราไม่ได้อะ รับ EXP ครับ โอ้โห เราป๊อตงี้ไง ไม่ครับ เปิดไว้สักช่องหนึ่ง จะได้ อุ้ย โอ้โห ออกเลยนะ ออกกันเลยนะ คิวรัว อย่างว่องครับ เอ้ย Hey you fresh เอ้ย อย่า อย่านะ อย่า อย่า อู้ มอ เฮ้อ เห็นว่ามีใยนะเนี่ย จะได้เอาไปทำพวกขนแกะได้ โอ้โห ไม่งั้นกล้าฟัดไปนานแล้วนะฮะ เฮ้ย ชิป อ้อ ไอรอน6 Achievement gets equal hardware ครับ hardware นาย DNR กับเลือดเพียงครึ่งหลอดและหลอดอาหารอีก3ครึ่ง เสียงมันแบบ ไม่กล้าออกเลยอะครับ เสียงอย่างงี้ทีแบบไม่กล้าออกเลยอะ โอ้ เราป๊อตไม่ได้ เอื้อ เออ เออ อึ้ง เออ อะไรวะ ออกมานิดเดียวก็ไม่ได้ แป๊บ แป๊บ ขอทวงนี่อ่ะ ยิงเหรอ ยิงเหรอ ฟัน ฟันเหรอ ฟัน เอ้ย วุดหมด โทษ โทษ โทษว่ะ วุดหมดก็ขอลงมาก่อนนะ ทำไม monster มันโหดเงี้ย ฮะ โหดเหรอ โหดเหรอ โหด โหดใช่ไหม เจอดาบบวก5ครับ Attack Damage บวก5เลยทีเดียว โจมตีเพียงทีเดียวเราก็จะตายนะฮะ ไม่ใช่มันตายนะฮะ ลงมาเดป้าดาป้าดา เฮ้ย เย่ ไอ้ เฮ้ย ตีได้เหรอ เฮ้ย โห ก็นึกว่า โอ้โห มอนเยอะ มาอัดอะไรอยู่ตรงนี้ฮะ อัดอะไร มาถ่ายหนังเหรอ โอ้ โอ้ เคลียร์ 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 โอ้ อ๋อ เออ มาเด้ มาเด้ กี่ตัวก็ได้ มาเด้ ไม่กลัวครับ เป็นไง เงียบเลย เฮ้ย ยังมีอีกตัว อู้ ตีติดคริ กินเนื้อซอมบี้ก่อน จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะ ชิบ เฮ้ย โอ้โห เอ้ย แอป อ่ะ มา แอปเนียนนะ แอปเนียน เออ เฮ้ย เป็นไรมากไหมฮะ ไอกระดูกบ้า ตายเป็นสิบสิบ เอ้ย สาม ตาย3รอบเลย เช้าแล้ว เขา โอ้ <laughs> แตกคามือเลยครับ อะไรแตกครับ ดาบครับ ดาบ ดาบ อย่าคิดครับ อย่าคิด นะฮะ ก็เช้าแล้วนะครับ มาเผาก่อน โอ้ เนื้อสเต็กชิ้นแรกนะ เก็บครับ ก็อยู่กับบ้านหลังแรกของเรานะ เป็นห้องเล็กๆ จิ๋วๆ แต่อยู่ได้นะฮะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับ กำลังใจที่ทำให้ผมมีในวันนี้นะ ขอบคุณครับ ขอบใจจริงนะ บ๊ายบายครับ เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ